นิพพานที่เห็นได้เองตามคำของพระอานนท์อาวุโสมีคำกล่าวกันอยู่ว่าสันทิฐิกนิพพานสันทิทิกนิพพานดังนี้อวุโสสันทิฐิกนิพพานนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอแลอาวุโสพิขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอาวุโสธรรมเข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่อวุโสสันทิทิกน,นิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสพิกุในกรณีนี้เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้เข้าถึงทุติยชาญอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจาร์มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่อาวุโสสันทิษฐิกนิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสพิขุในกรณีนี้เพราะความจางไปแห่งปีติย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเข้าถึงตติยฌาน อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้แล้วแลอยู่อาวุโสสันทิฏฐิกนิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสพิกุในกรณีนี้เพราะละสุขและละทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่อวุโสสันทิทิกน,นิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสพิกุในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นการกำหนดหมายในรูปเสียได้โดยประการทั้งปวงเพราะความดับแห่งการกำหนดหมายในอารมณ์ที่ขัดใจและเพราะการไม่ทำในใจซึ่งการกำหนดหมายในภาวะต่างๆเสียได้เข้าถึงอากาศสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่อวุโสสันทิตฐิกนณิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล เมื่อกล่าวโดยปริยายอวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานันจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงเข้าถึงวิญญาณันจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่อวุโสสันทิษฐิกน,นิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยาย อาวุโสภิกุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงเข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแล,วแลอยู่อาวุโสสันทิษฐิกนิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกุในกรณีนี้ เพราะผ่านพลอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่อวุโสสันทิษธิกนิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอวุโสในยะอื่นอีกมีอยู่พิกุก้าวล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงสัญญาเวทยิตตนิโรธแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะเห็นด้วยปัญญาอาสวะทั้งหลายของเธอนั้นก็สิ้นไปรอบอวุโสสันทิฏฐิกนิพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยนิป,ปริยาย